สวัสดีจ้า เฮ็ดหยังหั่น อืม
ขนมค่ะคุณแม่
กินแต่ขนม ไป
รอก่อนบอก
มื้อนี้ไปไส
ไม่ไปเที่ยว
หือ
เขาบอกว่าเราไปเที่ยว
เที่ยวทางใดล่ะเนี่ย ไปนา เอาซาเล้งไปแจ้วข้าวบ้า โอ้ยสบายแม่นหมาสองตัวนี่เด้อ ฮอดหมอน ไปนาไปนา เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ บ่ต้องเอาหมอนไปลูกเราบ่ได้ไปนอนเราไปเฮ็ดงาน
แม่
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหม เอาขึ้นขึ้นขึ้นเปลี่ยนรถเปลี่ยนคัน เอาคันนั้นจอดไว้ก่อน
ขนมนี่ ฮะพี่คิต้า
เอาฮอดหมอนไปนำนี่เพราะป่านเพิ่นสิได้นอน
อะไรกัน
รู้ว่าสิไปหยังนี่
มาอะไร เจ้าจ้า
หือ
หนึ่งวังอ่านเป็น ปากพี่คิต้านะ อันนี้คือ ของหนู นะ น้องหนูพี่คิต้าทำไมเหม็นจัง พี่คิต้าที่ค่ะ เหม็นนี่พี่คิต้าหนูว่าอ่านเป็ดอีกแก้วนะ
เบิ่งให้ดีกันนะไปทัก
แม่นหัวขึ้นหลอด
ฮะ
หัวขึ้นหลอด
เป็นจั่งใดหัวหลอด
หัวหลอด อันนี้
ไหน
แม่บอกว่าที่แม่จะสีขาวไง
เอาเฮาก็มาเก็บข้าวก่อน เนี่ย เฮ็ดแต่หนูติ นั่งใส
แม่เก็บตัว นะ
โอ้ย
ถ้าไปเล่นกองเฟื่อง
มันคาย
หันมามาเลย เล่นเร็วๆนะ เล่น ถ้าด่าผู้ใดแวะมา มาเร็วๆนะ ถ้าด่ามาขึ้นห้างนี่มันเป็นไง เรียนลมหน้า หน้า
เอาแล้วเด็กน้อยกับกองเฟืองนี่
เครื่อง
บัดยามอาบน้ำอย่าว่าแสบคันคายเด้อ
อ่า ตลาด เออ อืม อ่าหนูมันดู
ไอ้ได้เต้นให้เบิ่งดูบัดนี้ขึ้นเวทีแล้ว เอาไปเต้นสวยมีรางวัล เอาฝนเทลงมา ล่องน้ำ
เฮ็ดหยังกันละหันสองโตหันเฮ้อ
แม่นิดหน่อยนิดหน่อยบอแมน เฮ้ย
เด็กเด็ก
เย้
โอ้ยไผคนเข่าซอยแม่เลย
ลูก และลูกนะ คุณแม่จับหนูอยู่แม่อุ้มหนูหน่อย
ฮะ
แม่เอาหนูหน่อย
หนูหนูอยู่ต่ำป่านนั้น
แม่แก
ได้หยังมาไหนเบิ่งดู นี่บอกมาซอยไหนเบิ่งดูมาซอยมีแต่ขนม ขนมกันยังซุปเปอร์ฮีโร่อีกอยู่ล่ะลูก
เร็วเร็ว
ขนม
ขนม ขนม เอาแคลกัสแล้วก็ไฟ บอกว่า คุณแม่วันนี้ฉันเจ็บมือนะ ห้ามบายเถอะ
อะไรวะห้ามบาย
เออ
หึ
แบบนี้คือ เลือดฟันไหลออกจาก เลือด อืมกระดาษผม คือผม
เนี่ยเหรอแกะออกมาแล้ว
เย้
ทำไงคะ
ไม่แกะ
แล้วก็
แกะแบบนี้
เอาเด็กน้อย ทำไงคะ
ขอบคุณค่ะ แม่แม่ ทำแบบนี้
อะไรอีก
อ่ะ โอ้ยขึ้นไม่ได้แบบนี้
ทำแบบหยัง
อ่านตัวแบบนี้
โอ้ยกะเฮ็ดคือข้างเนาะ อัน
แม่
อันนี้เฮ็ดตรงลงอยู่เบิ่งดู
ขอบคุณค่ะ
หยอดช็อกโกแลตเฮ็ดแต่งแหลงอยู่
ค่ะคุณ
เอารับเด็กข้างทางขึ้นรถ เป็นไงล่ะ ไป อืม
ละ
มาพี่ พี่นั่งข้างหลังน้องเด้อจับด้วย โอ้ยมันคือสิ่งเนี่ย ฮะ ไหนไหน
จะไปเที่ยวไหนนะ
อิหยังเกาะ
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวไหน สภาพยังเดียวยังไปเที่ยวไหนได้ ฮะ
ไปไปเที่ยวขอคอเหรอ โอเคไป อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะ กดกระดิ่งกดจับ ให้ ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมอยากให้เบิกอยากแบบนี้เรียนบ้านนะคะ มาเปิ่งได้เลย